เตรียมเปิดตัว REDMAGIC 9 Pro วันที่ 23 พฤศจิกายนนี้ พร้อมปฏิวัติเกมมิ่งโฟนยุคใหม่ ด้วยชิป Snapdragon 8 Gen 3 ช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา REDMAGIC 9 Pro ได้ผ่านการทดสอบบน Geekbench 6 แล้วนะครับ และยืนยันใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 ล่าสุดครับทางแบรนด์ก็ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วครับว่า REDMAGIC 9 Pro จะเปิดตัวในวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้ที่ประเทศจีนครับ โดย REDMAGIC 9 Pro ทำคะแนน Geekbench แบบ Multi Core ได้มากกว่า 7,200 คะแนน ส่วน Single Core ทำได้ที่ 2,293 คะแนน ซึ่งเป็นอีกขั้นของเกมมิ่งโฟนยุคใหม่ ที่มาพร้อมความเร็วและแรงขั้นสุดครับ ซึ่งนอกจากชิปเซต Snapdragon 8 Gen 3 แล้ว ก็ยังให้แรมมากถึง 16 กิกเลยครับ ส่วนสเปคอื่นของ REDMAGIC 9 Pro ยังไม่เผยอะไรออกมานะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ